สวัสดีค่ะ วันนี้อ๋อยจะพามาชมสวนอ้อยนะคะ สวนอ้อยที่พ่อปลูกไว้นะคะ สิบห้าไร่ บรรยากาศดีมากนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินดู อ้อยมีดอกหญ้าด้วยสวยมากเลยค่ะ สวนนะคะ หลังจากที่ไม่ได้มานานหลายปีแล้ว มาอยู่จริงจังก็สี่ปีนะคะ อยู่บ้าน บ้านเกิด ที่นี่ห่างจากร้านค้านะคะ เดี๋ยวเอาทางขวางก่อน ห่างจากร้านค้าอยู่ประมาณสัก ไม่น่าจะเกิน ห้ากิโลนะคะ เราใช้วิธีเดินมา ที่จริงมาออกกำลังกายค่ะวันนี้ แต่ว่าก็เลยนึกถึงไร่อ้อย ที่พ่อปลูกไว้ให้นะคะ อันนี้เป็นที่ที่ของอ๋อยเอง สิบห้าไร่ พ่อโอนให้ พ่อกับแม่ยกมรดกให้ คนอื่นได้ไปหมดแล้ว เหลืออ๋อยคนเดียว <laughs> ไม่ได้อวดนะคะ แต่อยากให้รู้ <laughs> อ่า ระหว่างทาง ทางนู้นไกลๆมีคนด้วย มันจะเป็นไหนล่ะ มองไม่เห็นว่าจะซูม เดี๋ยวจะเดินกลับละ ตรงนี้ก็จะเป็นนาข้าว นาหวาดนะคะ ฝนไม่ตกเลย แต่ก็รู้สึกว่ายัง ยังไม่เหี่ยวเท่าไหร่ที่นี่ตำบลโคกกม่วงนะคะ อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด ห่างจากในเมืองประมาณ น่าจะเกือบเจ็ดสิบกิโลค่ะ เวลาไปซื้อของก็จะเดินทางจากนี่แหละ ไปกลับก็ร้อยกว่าโล กำลังเดินกลับนะคะ ใครเคยอยู่บ้าง นี่นะคะ ตอนเด็กๆก็จะผ่าน นาเพื่อนบ้านตลอดตรงนี้ค่ะ แต่ก่อนเป็น ตรงที่อ๋อยเคยมานั่ง กับเจ้าของ นากับเด็กๆนะคะ จำได้เลย ตอนนี้เหมือนแบบไม่ค่อยมีคนมาทุ่งนาแล้วเนาะ ถ้าจะไม่ใช่ฤดูกาล เก็บเกี่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถึงมาก็มา แบบไปกลับ บ้าน ไม่มีใครนอนทุ่งนานะคะ เพราะสมัยนี้มันไม่ปลอดภัยเหมือนสมัยก่อน เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายคลิปนี้ต่อนะคะ ตอนนี้กำลังขึ้นถนนใหญ่แล้ว มัน จะขึ้นลำบากหน่อย แป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะ ตรงนู้นก็คือตรงที่เดินมานะคะ เดินมาทางนู้น ตรงนี้เป็นถนนนะคะ เนี่ยขึ้นมาเรียบร้อย วันนี้มีบอดี้การ์ดด้วย เดี๋ยวนะคะ ไปสัมภาษณ์กันบอดี้การ์ด เป็นใคร ขอโทษนะคะ
ไปทางฟังทางหุ่นละ
วันนี้คุณมาอะไรคะ
รู้สึกไร อะไร
มือเจ้าว่าอย่าง ข่อยกำลังไล่สดอยู่ดิ
เขากว้างเขาเก่งว่า
คุณครูนะคะ
ว่ามากเลยเขากว้างเขาเก่ง
ลูกพี่ลูกน้องเองนะคะ คุณครูเปรมชัยสารบัญนะคะ เจ้าสอนเอกอีหยังเกาะ ฮะ
อย่าคิดนะ
เอกวิทย์ติ จบจาก มหาวิทยาลัยราชภัฏ บุรีรัมย์ใช่ไหม
มีเรื่องก็มีเรื่องกัน
<laughs> นี่นะคะกำลังเดินทางกลับ อันนี้เป็น ทางสิเข้าบ้าน อีกประมาณ ไม่เกินสามโลนะคะ ถึงร้าน อากาศดีมากนะคะ อันนี้จะเป็นลำห้วย ริมถนนจะเป็นลำห้วยนะคะ ซึ่งไร่เราก็ติดลำห้วยเลย วันนี้เป็นวันพิเศษในรอบปี ขออนุญาตออกกำลังกายเพราะน้ำหนักขึ้นเยอะมาก โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับร้านกันก่อนนะคะ ผู้เปรมบ๊ายบายเนี่ย โอเคค่ะ งอผ่านมานะคะ ไปเก็บเห็ดมาค่ะ เอามาขายซะก่อนแล้วเร็ว
โอ้แน่เอวยี่สิบหก
<laughs>